ทะเลจ้า
ทะเลจ้า ทะเลจ้า
ทะเลจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
อะไรพูด
จำไม่ได้โอ้ยหัวยุ่ง
อุ้ยลายอ่ะ ยินดีต้อนรับสู่KRATAIPHA's Vlog ค่ะ วันนี้เรามี guest นะคะ
พิมพ์ค่ะ
เอ๊น้องพิมมี่ที่จะบอกว่าสวัสดีค่ะทุกคนอ่ะก็คือสวัสดีคุณพ่อกับคุณแม่ฉัน
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ ก็คือมีสองคนที่ดู
ไม่เห็นนะ มีสองคนที่ดู อ่ะวันนี้นะจ๊ะเราจะไปกันที่ West Kirby Beach นะคะ ตอนนี้เราจะหลับก่อนแล้วตาเราจะปิดแล้วเหรอ <laughs> ปิดก่อนเดี๋ยวค่อยเจอ ลงรถมาแล้วจ้า หายปวดหัวไหมคะ <laughs> ไปหาทะเลกันเถอะ
ว้าวทะเล
ถึงแล้วเหรอเนี่ย คือต้องเล่าให้ฟังว่ารอบที่แล้วที่เรามาเราอ่ะไม่สามารถจะเดินลงไปในน้ำได้คือมันจะเหมือนมีสะพานให้เดินไปในน้ำแต่รอบที่แล้วน้ำมันขึ้นก็เลยเดินไม่ได้ ไปค่ะเราจะพาเดินเข้าไปใกล้ๆทะเลแล้วพาเดินไปในสะพานน้ำ
มันใช่เหรอ ลงผิดทางลง
เราต้องลงทุกอย่างเลยเหรอวะ ไป West Kirby Beach เย้ทะเลจ้าทะเล ทั้งคลิปจะพูดแต่คำว่าทะเลจ้า
อากาศดีดูท้องฟ้าสดใส
เราจะเข้าไปใกล้ๆน้ำกันนะจ๊ะ เฮ้ยอากาศดีมากดูจากผมที่ปลิว
คลื่นไม่แรงด้วยนะดูมัน
มันก็จะมี น้ำตรงนี้แล้วก็มีทรายที่แบบว่าเป็นเหมือนเป็นบกเดินได้แล้วก็มีน้ำตรงนู้นมันเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ทรายตรงนู้นกันแล้วเดินเข้าไปข้างในนู้นกันนะจ๊ะ เป็นเหมือนทะเลแหวก ที่เราเรียกว่ามันเป็นทะเลแหวกเพราะว่ามันมีทะเลอยู่ทางซ้ายอะไรอยู่ขวาแล้วก็ในร่องที่เป็นทรายตรงกลางไป
สวยมากเลยอะ
เป้าหมายต่อไปนะคะหลังจากหนึ่งเรามาเดินทะเลแหวกเสร็จแล้วนี่คือพยายามหาคอนเทนต์สุดชีวิตแล้วนะ
<laughs> ทะเลแหวก
หนึ่งทะเลแหวกนะจ๊ะ ที่สองนะจ๊ะคือ
คือไอ้ตรงสะพานตรงนั้นเหรอ
มันเหมือนเป็นสะพานที่เดินลงไปในน้ำอ่ะใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเราจะไปเดิน
แต่ตอนนี้เราก็อยู่ในน้ำนะแค่น้ำมันลง
ใช่ป่ะบุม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 นี่ทราย ป่ะต่อไปเราจะไปเดินในสะพานกันนะคะ
เมื่อกี้ลืมกดถ่ายวิดีโออะ <laughs> ถ่ายใหม่นะถ่ายใหม่ อันเนี้ยเดินขึ้นไปถึงแล้ว โอ้สวย สวยจังเลยกระโดดใหม่เร็ว อันนี้กดแล้ว ทะเลจ้า
ถูก ฝ่าโลหิตจ้ะ
กดแล้ว กดเรียบร้อย
ไปที่สะพานกันจ้ะ หนูจะไม่เบรกพี่จริงๆเหรอลูกพี่ร้องจะจบเพลงแล้วค่ะ
จบยัง
อันนี้เราอยู่ที่สะพานที่บอกอยู่ในน้ำนะคะเพราะนี่คือน้ำจ้ะน้ำจ้ะแล้วก็เลยสะพานตามไปแล้วตามไปนู่นนู่นนู่นเลยจ้า เรามากับทัวร์จีนนะคะเราก็จะมีการแบบว่าเซลฟี่ตลอดเวลานะคะ
นินทาเหรอ
ในที่สุดนะคะจากเมื่อเดือนตุลาคมปี 2019 จนถึงวันนี้คือวันที่ เท่าไหร่
10
10 ตุลาคม 2021 เกิน1 ปีเต็มในที่สุด KRATAIPHA ได้กลับมาที่เดิมและได้เดินในน้ำตรงนี้สักทีนะคะสะพานนี้ เดินในสะพานตรงน้ำนี้ในที่สุดว้าดีใจจังเลย
ใจด้วย
<laughs> มันรู้สึกว่าtick mark ว่าสำเร็จนะคะ เย้ น่ารักมาก บ้านคนซ้ายมือจ้ะ ส่วนขวามือก็เป็นอะไรไม่รู้เพราะว่าหมอกลงมองไม่เห็นเลยค่ะ สวยตรงนี้ถ่ายตรงนี้ค่ะไปค่ะ ฟองฟอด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  มาจากทะเลด้วย มุมเดิมหรือเปล่าเนี่ยมุมคล้ายๆเดิมมากเลย น้ำมันยังขึ้นมาไม่ถึงมาไหมมาถึง อาจจะเพราะมีมุมใกล้ๆ โดนแล้ว ทานได้จับแต่ไม่เข้าขา เราพัฒนาแล้ว แต่ก่อนเราจะโดนขาประจำวิ่งไม่ทัน ตอนนี้เราทันจ้ะ ไกลโพ้น ทางที่เราเดินมา จืด เดินมาตามเส้นนั้นมาจนถึงณตรงนี้ เก่งมากมากค่ะเพราะว่าที่นี่คือทะเลจ้า น้องแก้วคะ <laughs> ในที่สุดเรามีบล็อกด้วยกันแล้วจ้ะ
แล้วก็มีน้องวาดด้วยเป็น
น้องวาด
น้องวาดเกษตร
ใช่น้องวาดอยู่ที่เกษตร อุ้ยเขาทำอะไรกันนะเขาจับอะไรกันนะจับอะไรกันนะปู เขาจับปู มันเป็นปูที่กินเหรอ
ไม่รู้ปูทะเลน่าจะกินได้หมด
แม่ ย่า เขาเอามาปล่อยเขาไม่ได้จับหรือ
อาจจะจับเสร็จแล้วก็ปล่อย
งงว่ะ งงไปหมดแล้วตอนนี้อ๋ออันนี้เดินลงไปได้นี่ไงเราไปถ่ายรูปเล่นๆในนี้ได้ ถึงสีจะไม่ได้สวยเท่าไหร่แต่เราอยากสร้างความตื่นเต้นให้ชีวิต เดินไปที่แบบไม่มีรั้วกัน เอียงซ้ายเอียงขวาก็ตกน้ำปุ้งจบไป2ที่แล้วเนาะที่ที่3ก็คืออันนี้จ้ะ ไปจ้ะเป็นอันเล็กๆมาเดินเข้าไปค่ะน้องพิมพ์ ไปค่ะจ้ะที่ที่3ของเรา กำลังเดินอยู่นี้อยู่นะที่แบบว่าซ้ายน้ำขวาน้ำ แล้วก็กว้างอยู่ประมาณเมตรครึ่งเพราะฉะนั้นเดินอย่างตั้งใจนะจ๊ะที่รักเอ้ยมันเวียนหัวอย่างมองแกถ้าสมมติอยู่ดีมันลอยออกไปอ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะรีบถ่ายรีบไปดีกว่า ไม่กล้าแอคเยอะเลยนะเนี่ยกลัวตกน้ำคือจะเห็นความกว้างใช่ป่ะว่าตรงเนี้ยกว้างประมาณ เมตรครึ่งแล้วประมาณเมตรนิดๆซ้ายน้ำขวาน้ำจ้ะ
อืม
ไปจ้ะหลังจากที่เราไปตรงนู้นมาแล้ว เนี่ยพอเดินกลับเข้าด้านนี้มันรู้สึกเหมือนมันขยับอะ เหมือนมันวนออกอะแล้วมันเวียนหัว กลัวมากเลยไม่รู้ในกล้องจะสัมผัสได้ไหมถ่ายให้ดูมันเหมือนมันถอยหลังอะ มันขยับไม่ได้หรอกแต่มันเหมือนมากๆเลยว่ามันถอยหลังดูเวียนหัวนิดนึง เย่ เรียบร้อยทะเลจ้า เย่แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่นะคะ Coronation Gardens จ้าสวยมาก
บ่ายโมง
โอ้บ่ายโมงแล้ว
ต้องหาอะไร
มันก็ ใช่ค่ะเราควรจะไปหาอะไรกินเพราะฉะนั้นเราจะเดินไปที่ร้านที่น้องพิมมี่หา reference มาอย่างสวยงาม
เป็น
ชื่อร้านว่าอะไรจ๊ะ
ดื่ม
ลืมจากชื่อร้านมะเขือ
มะเขือ
Sorry, with no table, no table, no table. อดจ้าแป้วจ้า น้องกำลังคอหาคุณแม่ แล้วแม่ก็บอกว่าทำไมถึงไม่ใส่แมส ซึ่งเหมือนบ้านฉันมาก แซนด์วิชแฮมชีสกับเบเกิลเบคอนชีสค่ะ อันนี้กำลังจะกินนะคะคุณแม่ อุ้ยน้องหมา
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล ดิฉันกำลังจะกินเบเกิลนะคะ ส่วนคุณน้องดิฉันกินแซนด์วิชไปแล้ว ไม่ค่อยหิวเลย ไม่ค่อยหิวเลย กินไม่พูดไม่จาแล้วจ้ะ ไม่ค่อย photogenic เท่าไหร่นะ ร้านต่อไปที่เราจะมาต่อกันก็เป็นการกินขนมนะจ๊ะที่ร้าน ไมโลค่ะ ไปจะกินขนมกันเถอะ Thank you. ว้าว เราพยายามไหม พยายามมากเลย
เรียนอ่านเรียนเลยนะ
เห็นไหมคะ ตอนนี้หกเลยทีแล้วค่ะ กินแล้วนะคะ อร่อยมาก เราสั่งมา4รส มี black cherry มีสตรอเบอรี่ มีชีสเค้ก แล้วก็ Kinder Bueno ที่เป็นชื่อช็อกโกแลตอะสั่งมา4รสเต็มๆจ้าในถ้วยนี้ โคตรดี เนี่ยเราก็หลอกล่อให้พิมพ์ถ่าย เพื่อพิมพ์จะได้ไม่มีมือว่างมากิน แล้วเราก็กินหมดจ้า
หวานมาก
อยากเล่นชิงช้า
อันนี้คือเด็ดวางเองเหรอ
บ้าอย่าตีเลยใส่ร้าย มันหล่นอยู่ที่พื้นค่ะ เอานะ1 2 3จะได้ไหมเนี่ย
ปิวเป็นก้อนมาก
อยู่กันที่สวนแอชตันพาร์คจ้า ซึ่งเป็นสวนที่มีกุหลาบ กุหลาบ กุหลาบเยอะ กุหลาบเยอะ สวย ปาเราจะไปดูว่ามีกุหลาบสีอื่นอีกไหม เพราะว่าปีก่อนที่พี่มาพี่เจอสีเหลือง สีส้ม สีชมพูสีขาว
อยู่ตรงเนี้ยเหรอหรือว่าที่อื่น
สีข้างในมีข้างในอีก
อ๋อ
แต่ถ้างั้นเราไปดูว่านอกจากสีแดงนี้แล้วที่เราเห็นอะมีสีอื่นอีกไหม สวนดอกกุหลาบค่ะเต็มไปด้วยดอกกุหลาบสีชมพูสดใสดูละมุนละม่อมและดูเรียบร้อยเหมือนดิฉัน
อืม
คนหลังกล้องดูจะเห็นด้วย
นางงามมาก
สวัสดีอย่างไทย สวย อายุเท่าไหร่คะหนู อายุ15สวัสดีค่ะ อันนี้ยังอยู่
ได้ยินไหมอ่ะ
ไม่รู้อะ ยังอยู่ในแอสตันพาร์คแล้วก็อยู่ในโซนที่เป็นสนามเด็กเล่น <laughs> ทำอะไรไม่เกรงใจอายุเลย ไปแล้วเว้ยเด็กโข่งเว้ย น้องอายุเท่าไหร่อะคะ แต่เจ็บมือใช่ไหม
ไปเล่นผีลองพี่
จะบ้าเหรอไม่เอา 4 โมงเย็นน้ำลงพวบวบวบเลย โอ้ what a lovely one. ก็น่ารัก เอ้ยโอ้ยโย วิ่งแล้วต้องให้กระตุ้นต้องให้กระตุ้น ตอนนี้เราก็ทำการนั่งโง่ๆอยู่นะคะ
รีวิวสิ รีวิวฟ้า สวยจังเลย
ฟ้าแล้วอะตอนเนี้ยเนาะ แล้วอากาศดีคนก็น้อยมาก แล้วก็อยู่ห่างกันมากเราก็เลยถอดแมสได้
พื้นที่โล่ง
อันนี้เหมือนพูดเตรียมแก้ตัวไว้ก่อน
พื้นที่โล่ง
จริงๆนะมันโล่งมันกว้าง เฮนรี่ เฮนรี่ฮัลโหล เฮนรี่อยู่สนใจมีหน่อย เฮนรี่ Hi Seems to know everyone.
No. <laughs> Ah, real dog, yeah. <laughs> คุณป้าก็คือบอกเดินตามไม่ไหวแล้วเลยนะ เหนื่อยใจดูสิ อีหมาลายก็คือวิ่งหนีอย่างเดียวเลยนะ หาเรื่องหาราว ฮัลโหล Hi ตัวใหญ่มาก อ๋อรอให้โยน
เขารอโยน
ไวมากอ่ะ
เก่งมากเลย
นี่แล้วก็รอต่อ ไปนะจ๊ะ วันนี้หมดแล้วนะจ๊ะ one day trip ที่ West Kirby นะจ๊ะ แบบพาพยายามเดินตรงทะเลแหวก แล้วก็ไปเดินตรงสะพานที่แบบว่าในน้ำ
เออ
แล้วเราก็แวะไปกินแบบว่าแซนด์วิชอะไรโง่ๆ
แล้วก็ไอติม
<laughs> แล้วก็ไปกินไอติมที่ตอนแรกแบบว่าชอบมากเลย แต่พอกินไปคำหลังๆแบบ <laughs> หวานชิบหาย
หวานมาก
นั่นแหละ แล้วก็สุดท้ายกลับมานั่งโง่ๆเมื่อกี้นั่งตรงโขดหินข้างหลังเนี้ย
อืม
นั่งแล้วก็มีหมาเดินไปมากมาย เพราะฉะนั้นก็คือเริ่มที่ West Kirby แล้วเราก็จบที่ West Kirby นะจ๊ะ
นี่ดมยาดม
ตอนนี้เรากำลัง <laughs> เตรียมตัวเมารถกลับลิเวอร์พูลนะจ๊ะป่ะแล้วนวัดนี้เรา bye bye แค่นี้นะคะ อย่าลืมใส่แมสนะคะ bye bye ค่ะ
หน้าคือไหม้แล้วอะ
โอ้โห ดูธรรมชาติดีดูปิวผิวไหว อะไรจะ peaceful ขนาดนี้เนี่ย กลับแล้วนะ
ทะเลจ้า
หนึ่งสองสามทะเลจ้า พูดให้มันพร้อมกันสิ
หนึ่งสองสามทะเล
ทะเลจ้า
โอเค
รู้สึกเหมือนเขาอยู่กันเงียบๆแล้วแบบ
อืม
เรามาทำให้เขาสงบหูอ่ะ
ใช่เขาไม่สงบอีกต่อไป
ดูดิคุณลุงร้องไห้เลย คุณลุงคือนั่งร้องไห้แล้วนะ